พอท่านบอกว่าให้ไปรู้สึก สบายใจโล่งใจยังไงก็ไม่รู้
อ๋อก็คือเป็นความสบายใจแต่ไม่ได้เหมือนมีอะไรปุ๊บหลุดออกจากร่างเรา
ไม่ไม่
ไม่มี
ค่อยๆสบายใจรู้สึกสบายใจอะค่ะ
คุณเรนูผมอยากรู้ความรู้สึกจังเลยตอนที่เรากำลังจะส่งเปียกเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่ของเขา เพราะว่าความประทับใจหรือความซาบซึ้งที่ที่ตอนที่เราได้คุยกันในห้องส่งในครั้งนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ถึงเขาจะไม่ได้แต่งงานกับคุณถึงเขาจะไม่ได้อยู่กับคุณในชาติที่แล้วเนี่ยแต่ชาตินี้เนี่ยในเมื่อเขาหาคุณเจอแล้วเนี่ยเขาขอดูแลคุณอยู่ในใจก็พอเพราะนั้นหรือว่าความรู้สึกของเขาก่อนที่จะไปอยู่ในสถานที่ของเขาเนี่ยเขาคงเขาคงเขาคงยังมีความรู้สึกที่อยากจะบอกอะไรคุณมั่งตอนนั้นคุณรู้สึกยังไง
ไม่อยากไป
ไม่อยากไป เขาพูดอะไรมั่งไหมความรู้สึกตอนนั้น
ไม่พูดแต่ความความรู้สึกเราที่เรา ที่เรารู้สึกได้นะคะคือเขาไม่อยากไปเหมือน เห็นเห็นไหมคะแบบเขาพยายามที่เหมือนกับ จะจะยื้อไว้ไว้ที่สุดว่าเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งส่งนะ เหมือนกับเขายังไม่อยากไปเหมือนยังเป็นห่วงเราอยู่ด้วยอะค่ะ
มันมันบ่งบอกออกมาเขาเสียใจมากไหมในตอนนั้น
เสียใจค่ะเสียใจ
คิดว่าเสียใจขนาดไหน
เหมือนกำลังจะจากไป แต่ว่า
อืม
เขาคิดอีกทีหนึ่งก็คือแบบเอ้ยมันก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมคะก็อยู่ตรงนี้เอง
แล้วความแล้ว
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในนี้เราเท่านั้นเอง
คุณมีอะไรอยากบอกคุณอยากบอกอะไรเปียกมากที่สุดครับ
อยากบอกว่าถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่อยู่ด้วยกันหรือว่าชาติที่แล้วเราเราเราไม่เคยอยู่ด้วยกันนะคะ ก็อยากให้เขาเขาและเราสิ้นสุดกันเพียงแต่ชาตินี้เราพยายามทำบุญให้เขาเพื่อที่จะไปเกิดให้เขาไปเกิดเร็วๆแล้วก็ สิ่งสิ่งไหนที่เราทำกับเขาไว้เมื่อชาติที่แล้วก็อโหสิกรรมด้วย อย่าอย่าได้ผูกมัดกับเราอีกเลย
ตัวคุณไม่มีเยื่อใยกับเขาเลยเหรอ
ตัวเรามีเยื่อใยกับเขาไหม
เพราะว่าฟังแบบนี้เนี่ยเหมือนกับไม่ได้มีเยื่อใยไม่ได้มีความผูกพันอะไรกับเปียกเลย
ไม่
ไม่
ไม่แต่ว่าใน <laughs> เราอาจจะเกิดอีกชาติหนึ่งแล้วมั้งคะก็เลยไม่มีความผูกพันตรงนั้น แต่ว่าถ้าถามว่าเขาอยู่กับเราสิบกว่าปีในเนี้ย ก็มีบ้าง เป็นห่วงเขาบ้างแต่ถ้าให้รักหรืออะไรคงไม่ใช่
รายการคนอวดผีขอให้ดวงวิญญาณของเปียก วิญญาณที่ซื่อสัตย์กับคนที่รักของตัวเอง จนถึงวาระสุดท้ายจงอยู่ณที่นี้อย่างมีความสุขจวบจนสิ้นกรรมของตัวเอง และขอให้วิญญาณของเปียกจงไปสู่สุคติ
สำหรับช่วงล่าท้าผีเนี่ยนะครับในช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่พีคมากเลยนะฮะในรายการของเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าคนเนี่ยถามมาเยอะนะฮะเดี๋ยวเราต้องบอกนิดหนึ่งว่าตอนที่ทุกคนเนี่ยนะเห็นในจอทีวีเนี่ยขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังทำภารกิจเป็นคู่ๆอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
บอกว่าเฮ้ยแล้วเดินเข้าไปเนี่ยมันดูสว่างจังเลยแล้วทำไมถึงดูกลัวจังตรงนี้พี่บอกอธิบายดีกว่าเป็นยังไง
อืม อืม
คือคือต้องบอกอย่างนี้ว่ากล้องที่เราใช้เนี่ยเขาเรียกว่ากล้อง night shot ก็คือกล้องที่ใช้ถ่ายในในในที่มืดฉันดูเหมือนว่าสว่างจริงแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมืด
อืม อืม มืดหมดนะ
มืดมาก
มากๆมืดจริงๆ
มืดหมด
คนล่าท้าผีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตาจะแบบ
เขียวๆ
จะเขียวๆมันมีสะท้อนว่าเป็น
ใช่
night shot
อืม
คือผมกล้าท้าเลยนะประเภทที่บอกว่าเฮ้ยเซ็ตโถ่เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกไอ้พวกเนี้ย
โอ้น่ากลัว ไปเองให้ลองไปเอง
คุณลองมาเลยครับ
ส่งมาที่นี่เลยนะครับผม ghost ที วี แอท เวิร์คพอยท์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับผมแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณไม่เชื่อนั้นจะมีจริงหรือเปล่ารายการคนอวดผีกับช่วงล่าท้าผีรอคุณผู้ชมอยู่ครับ
ภารกิจของเราเนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องราวอะไรนะฮะวิญญาณจะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะแล้วคนพิสูจน์เนี่ยนะฮะจะทนได้หรือเปล่าไปชมครับ
ช่วงล่าท้าผี ล่าท้าผีในค่ำคืนนี้เราไปกันที่ศูนย์เฟอร์นิเจอร์ร้างใจกลางกรุงซึ่งสถานที่แห่งนี้ร้างไปกว่าสิบปีที่แล้วด้วยสาเหตุเพลิงไหม้เหตุการณ์ในครั้งนั้นฆ่าชีวิตคนงานที่กำลังพักผ่อนอยู่ในห้องพักกว่าสิบชีวิตหลังจากนั้นจึงมีเรื่องเล่าถึงเสียงร้องโหยหวนดังออกมาจากตัวห้างซึ่งเจ้าของเสียงนั้นอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็เป็นได้
แล้วก็มาถึงในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของล่าท้าผีนั่นเองวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้นมาติดตามภารกิจนะครับของดารารับเชิญของเราแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่สมัครเข้ามาที่จะมาปฏิบัตินะครับภารกิจทั้งสามภารกิจของเราแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ร้างกลางเมืองกรุงก็แล้วกันนะครับซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่บรรยากาศนี่ผมว่าหลอนได้ใจเลยทีเดียวครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาพบกับดารารับเชิญของเราก่อนก็แล้วกันนะครับหนึ่งในนั้นก็คือน้องแก้วซาซ่าจากศพไม่เงียบแล้วก็อีกหนึ่งนั้นก็คือน้องกบเป็นดีเจจาก Virgin Hits นั่นเองนะครับ
ล่าท้าผีของเราในค่ำคืนนี้เราได้รับเกียรติจากสองสาวเสียงดีคุณแก้วซาซาและคุณกบจาก Virgin Hit ครับ
เคยมีโอกาสได้มาสถานที่แบบนี้บ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่ค่ะ
ตอนนี้นี่คือรู้สึกไงฮะรู้สึกเหมือนเหมือนมันกดดันมันเครียดป่ะฮะ
นิดนึงค่ะ
นิดหนึ่งนะเอาละครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีสองหนุ่มนะครับมาร่วมนะครับกับเราด้วยในการที่จะมาล่าท้าผีของเราในวันนี้นะครับก็คือคุณผู้ชมจากทางบ้านนี่แหละที่สมัครเข้ามานะครับขอเชิญน้องปืนกับน้องแบงค์เลยครับ
ขอแนะนำแขกรับเชิญหนุ่มมาดมั่นจากทางบ้านคุณปืนและคุณแบงค์ครับ
กบเองมีความเชื่อเรื่องแบบนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
คือไม่เคยเห็นแบบชัดเจนถึงขนาดแบบ มากๆอะค่ะแต่ว่าด้วยส่วนตัวเราเชื่อ
นะครับมาว่าถึงประวัติที่นี่ก่อนครับอย่างที่พี่ได้บอกไปครับว่าที่นี่เป็นศูนย์รวมเฟอร์นิเจอร์ร้างนะครับที่อยู่กลางกรุงเลยเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีคนงานนะครับสูบบุหรี่แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงไปนะครับหลังจากนั้นก็เกิดเพลิงไหม้นะครับระหว่างที่เกิดเพลิงไหม้นี่ก็จะมีคนงานที่อยู่ในเนี้ยนะครับนอนอยู่ก็โดนไฟคลอกตายไปนะครับจำนวนเนี่ยหลายสิบรายเลยทีเดียวหลังจากนั้นแน่นอนครับที่นี่ก็เลยกลายเป็นที่ร้างนะครับแล้วก็มีประวัติมีเสียงล่ำลือเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ได้ฟังเรื่องราวของสถานที่แห่งนี้ไปแล้วไม่ทราบว่าคุณผู้ชมจะพร้อมหรือยังที่จะไปชมการปฏิบัติภารกิจของทั้งสองคู่โดยเรื่องราวที่ได้ฟังกันไปอาจจะทำให้ทุกคนขนหัวลุกอยู่ไม่น้อยกับเรื่องราวการเสียชีวิตที่แสนทรมานจากการถูกไฟคอกตายไปเอาใจช่วยทั้งสี่คนปฏิบัติภารกิจกันด้วยนะครับ ภารกิจที่หนึ่งเปิดตาที่สามโดยการนำน้ำมะพร้าวมาทาที่เปลือกตาจากนั้นจึงเข้าไปยังห้องพักคนงานเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สองนั่นคือการอัญเชิญดวงวิญญาณคนงานออกจากสถานที่เสียชีวิตจากนั้นจึงเรียกดวงวิญญาณมาร่วมปฏิบัติภารกิจที่สามโดยรับประทานอาหารร่วมกับดวงวิญญาณผู้เสียชีวิตทีมใดไม่กล้าปฏิบัติภารกิจสามารถขอยอมแพ้ได้ และทีมแรกที่ต้องเข้าไปปฏิบัติภารกิจล่าท้าผีในศูนย์เฟอร์นิเจอร์ร้างคือทีมของคุณแก้วและคุณปืนทั้งคู่จะสัมผัสสิ่งลี้ลับได้หรือไม่ไปชมกันครับ
พอมาถึงตรงนี้แก้วปืนฟังคำสั่งนะครับ
อ๋อไม่อยากทำแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ขึ้นไปทำภารกิจแรกคุณแก้วยังถอดใจขึ้นมาแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ภารกิจนี้คือเดี๋ยวให้ทั้งคู่ช่วยกันปักธูปตรงบริเวณทางขึ้นบันได
ไม่อยากจุดนะ
ต้องจุดแก้วปืน จุดธูปก่อนครับธูปอยู่ตรงข้างล่างครับปืนช่วยดูนะ
อืม หนูไม่อยากไปแล้วอ่ะ
วังเวงวังเวงครับ
ไม่อยากทำแล้วอ่ะไม่อยากให้เขาตามเรามา
ปฏิบัติครับ
อืม
ทั้งคู่จะต้องปักธูปหนึ่งดอกบนบันไดแต่ละขั้นเพื่อเป็นเสมือนสัญลักษณ์บอกทางให้แก่ดวงวิญญาณเพื่อให้ดวงวิญญาณทั้งหลายตามทั้งสองขึ้นมายังชั้นสองได้
เราจุดธูปแล้วก็ปัก ระหว่างทางนี่มันก็คือเหมือนกับเราเหมือนเรียกให้เขาตามเรามานะครับ
อย่าตามหนูมานะ
โอ้โห
เอ่อพอมาถึงตรงนี้นะครับเราจะทำพิธีเปิดตาเพื่อเห็นผีนะโดยทั้งคู่นี่นะครับจุดธูปคนละหนึ่งดอก แล้วก็ท่องคาถา
ธูปอยู่ไหนอ่ะ
แก้วรู้สึกไงบ้างอ่ะ
อืมก็ แปลกๆไม่ค่อยสบายใจอะไรที่จะทำ รู้สึก อยากจะเหลียวหลัง ตลอดเวลา
ท่องคำว่าสุปินานังนะครับ
สุ
สุปินานัง
ปินานังสุปินานังสุ
สุปินานัง สุปินานัง
นานัง
โอเคปักธูปลงในกระถางธูปครับ
จู่ๆคุณแก้วก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง
เอามะพร้าวมาต่อครับเห็นมะพร้าวไหมฮะที่วางอยู่
อืม เฮ้ย เสียงดังอ่ะไม่เห็นแตกเลยอ่ะ <gasps> Oh my god โอเค
จากนั้นทั้งสองคนนะครับนำน้ำมะพร้าวที่อยู่ในชามมาทาที่เปลือกตา
ตามความเชื่อของคนโบราณน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่ใช้ในพิธีศพการนำน้ำมะพร้าวมาทาที่เปลือกตาผู้ใดจะทำให้ผู้นั้นสามารถมองเห็นหรือสัมผัสกับดวงวิญญาณได้
เก่งมากแก้วเก่งมาก
<laughs> ไปได้ยังอ่ะไปกันเถอะ
ภารกิจนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวทั้งสองคนนั้นเดินไปทางซ้ายมือครับเพื่อปฏิบัติภารกิจต่อไปครับ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
ตอนนี้ทั้งสองก็ปฏิบัติภารกิจแรกสำเร็จลงไปแล้วต่อไปทั้งคู่จะต้องเข้าไปยังห้องพักคนงานเพื่อปฏิบัติภารกิจที่สองกันต่อครับ
อืม กลัวไม่อยากจะเข้าไปในห้องอ่ะพี่มันมันรู้สึกว่าเราเราพี่หนูไม่ชอบลบหลู่ใครไง
ขนลุกครับ
ในภารกิจที่สองทั้งคู่จะต้องอัญเชิญดวงวิญญาณคนงานที่เสียชีวิตจากการถูกไฟคลอกออกจากสถานที่ที่พวกเขาเสียชีวิต
เข้าไปจุดธูปคนละหนึ่งดอกครับ
และนี่ก็เป็นห้องของคนงานที่ที่ถูกไฟไหม้ยับเยินไปพร้อมๆกับร่างของคนงานจำนวนมาก
ถ้าเราเชื่อว่าที่นี่มีวิญญาณคนงานตายจริง เราก็อยากจะมาปลดปล่อยวิญญาณเขาเนี่ยให้ออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ครับ
ค่ะก็ขอพูดว่า วันนี้พวกเราก็ขอมาปลดปล่อย
วิญญาณ
วิญญาณให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบพวกเราไม่ได้มีเจตนามารบกวนหรือว่าอะไร
ขอบคนงาน ลบหลู่ครับ
อยากเดี๋ยวถ้าออกไปจากที่นี่จะทำบุญเผื่อแผ่ด้วยนะคะ
ผู้ที่ส่วนสดให้
ค่ะโอเคปักเลยนะ คนละรูป
คนละสามรูป
มันคือรูปอะไรเนี่ย
ดึงรูปหลุดลงมาเลย อ่าครับรูปด้วยเหรอครับ สามรูปใช่ป่ะครับพี่ป๋อง
เสร็จแล้วก็จุดธูปแล้วก็เอาเสียบไว้ตรงที่เดิมฮะตรงตะปูอ่ะ
ภารกิจนี้ทั้งคู่จะต้องดึงรูปผู้เสียชีวิตออกมาจากผนังเพื่อนำพาพวกเขาไปปฏิบัติภารกิจที่สามต่อไป
ทำไมมันค้างอย่างเงี้ยเข้าตรงไหน Where is it?
คุณผู้ชมครับที่ทั้งคู่กำลังทำอยู่นี้คือการบอกกล่าวดวงวิญญาณให้ติดตามรูปของตัวเองไปซึ่งเหมือนกับการอัญเชิญวิญญาณผี
There.
ผ้าที่มันมันผูกอยู่กับตะปูอ่ะปืนเห็นป่ะ
ตายโหงกลับบ้านนั่นเอง
มีมี
อืมครับ
เออให้เผาไฟไปเลยครับ
เอาเอาผ้าไปด้วยครับ
เผาอีก นี่นะ
ผ้านี้เป็นผ้าที่ฝ่ายพิธีกรรมใช้ในการสะกดวิญญาณไว้ชั่วคราวนั่นเอง ในที่สุดทั้งคู่ก็ทำภารกิจที่สองเสร็จสิ้นลงต่อไปทั้งคู่จะต้องนำภาพผู้ตายไปปฏิบัติภารกิจที่สามกันต่อครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินกัน
โอเค
โอ้ครับ
เดี๋ยวช่วยกันนำรูปที่ได้มาเนี่ยนะครับ
วางคน
ติดไว้ที่หน้าเก้าอี้ทั้งหกตัว
โดยในภารกิจที่สามทั้งสองจะต้องรับ